อันนี้แม่นโรงงานพระราม2ฟิล์มบ่
โรงงานเนี่ยเขามีแต่คนสาวคนสวยเด้บ่มีคนเฒ่าเลย
เก็บปากเน่าๆของมึง ไว้ถ้าอมเดียว ป๊อบ
หืม
มึงเก็บเงินนำอีปิ่นให้กูไป
เรียบร้อยบ่ต้องห่วงเด้อเพื่อนสาว
ดี
อันนี้แม่นโรงงานพระราม2ฟิล์มบ่
ใครวะ พนักงานใหม่ติ
น่าสิแม่นล่ะเนาะแต่ว่าเฒ่าปานเนี่ยเป็นหยังเขาคือเอามาเฮ็ดงานอยู่วะ เดี๋ยวกูลองถามเพิ่นเบิ่ง ยายเป็นพนักงานใหม่บ่
แม่นจ้าเออเอื้อยซื้อพรเด้อ
เอ้ย ยายอุ้ยเอ้ยพร โรงงานเนี่ยเขามีแต่คนสาวคนสวยเด้บ่มีคนเฒ่าเลย เจ้าบ่อยากอายเขาตี้ มาเฮ็ดงานอยู่ท่ามกลางคนหนุ่มคนสาวจังเสีย เขา
อีป๊อบ มึงก็เว้าเกินไปเนาะ เอ่ยพ่อน่ะเราก็ยังสาวอยู่ สาวเหลือหน่อย
เลยซ้ำนี่
ปะ มึงสั่งอาหารมาเหรอแมันบ่
แมนสั่งล่ะ
อีป๊อบ มึงเห็นคือจังกูเห็นบ่
เห็นติล่ะ มึงคิดคือกูบ่ อุ้ย ขอโทษเด้อเอื้อยพร พอดีว่า ข่อยเนี่ยสะดุดอากาศ
เอ่ยพร เจ้าหูบ่ เป็นหยังคือบ่มีผู้ใดเนี่ยมานั่งโต๊ะนี่
บ่ฮู้จ้ะ
มันเป็นโต๊ะของข่อยกับว่า ผู้ใดผู้ใดเนี่ย ก็บ่กล้ามามีปัญหากับแฟนหัวหน้าแผนกดอก ถ้าเจ้าบ่อยากถูกไล่ออกฟ้าวไปซะ
แล้วสิให้เอื้อยไปกินไสล่ะ หม้องนี้นั่งบ่ได้ติเอื้อยขอนั่งนำแหน่จักคน
คือสิบ่ได้ดอกเด้อเอ่ยพร เพราะข่อยเนี่ย บ่อยากจะนั่งร่วมโต๊ะ กับพวกขี้ข้าของผัวข่อย ข่อยบ่มักนั่งกับพวกที่อยู่ต่ำกว่าข่อย และข่อยก็บ่มักที่จะใส่อากาศหายใจ กับพวกสัตว์
เอ้า ยังบ่ไปอีกบ่ ไป เขาว่ามันโมโหแล้วไปบอกผัวมันเนี่ยเจ้าสิถูกไล่ออกเด้ ไปที่ล่ะ ไป
ป๊อบ เคลียร์โต ให้มันรู้สบาง ว่าผู้ใดต่ำผู้ใดสูง
ได้เลย <laughs> เบิ่งมัน
ถ้าอยากมีปัญหาเนี่ย ก็มาเลยเด้อ กูพร้อมเสมอ
เสื้อผ้าสวยๆจ้า มาดูเสื้อผ้ามือสองจ้า สวยๆ ใช่ค่ะ เสื้อผ้าจ้า เสื้อผ้าสวยๆจ้า
เฮ็ดอีหยังกันน่ะ
ว่า นี่ เชียงอะเอาเสื้อผ้ามือสองมาขาย มีแต่โตงามๆ มาเบิ่งเร็วๆเร็วๆ
ผู้ใดอนุญาตให้เอามาขาย
พอดีฉันอยากได้รายได้เสริมอ่ะ ก็เลยเอาเสื้อผ้าพวกนี้มาขาย
รู้แม่นบ่ว่ากฎบริษัทเนี่ยถ้าอยากจะเอาอีหยังมาขายเนี่ย ต้องจ่ายค่าเช่าที่1,500โตเฮ็ดแบบเนี่ยจะเฮ็ดผิดกฎเด้อ เฮาขอหักเพิ่มอีก1,000ก็รวมทั้งหมดแล้วก็เป็น 2,500 จ่ายมา
ถ้าฉันมีฉันจะเอามาจ่ายนะ ป้า ป้าเอาไป2 ตัวสิ้นเดือนค่อยจ่ายก็ได้นะป้า
ผู้ใดตั้งกฎแบบนี้
นี่ไอพร เจ้าอย่ามาเสือกไหลกฎก็คือกฎอย่ามาถาม
ป๊อบ
อย่าง
เดี๋ยวมาเบิ่งดู เสื้อผ้ามือสองกระจอกกระจอกแบบเนี้ยนะ มันเหมาะสำหรับพวกที่บ่มีเงินจะซื้อเสื้อผ้าแพงๆใส่ รู้ยี่บอกคนรวยน่ะ เขาเอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปเฮ็ดหยัง รู้บ่ป๊อบ
บ่ฮู้เขาเฮ็ดหยังนะว่า
เอาไปเฮ็ดผ้าเช็ดตีน หยุด
เฮ็ดแบบเนี่ยมันเกินไปบ่ นิสัยแย่มาก
นี่อีเฒ่ามึงอย่ามาด่าหมู่กูจังสี่เด้ถ้าหมู่กูเนี่ยโทรไปบอกผัวมัน เตรียมตัวตกงาน
แต่อยากสิฮู้คือกัน ว่าผู้ใดอะสิได้ออกจากงานกันแน่
มึงว่ากูเว้าเล่นกับมึง กูเฮ็ดอีหลีเด้อ กูว่านี่ เก็บปากเน่าๆของมึง ไว้ถ้าอมเหรียญ
เดี๋ยวก็ฮู้ คนเฮาน่ะบ่มีผู้ใดสูงผู้ใดต่ำ ทุกคนน่ะ ทัดเทียมกันเบิด มีแต่คนนิสัยแย่ๆที่ตั้งบรรทัดฐาน เพื่อสิให้เจ้าของเหยียบหัวผู้อื่น ให้ดูสูงขึ้น
โทรศัพท์
นี่ กูเว้ายังบ่ทันขาดคำ ผัวมันกระโทรมาล่ะ เจ้าเตรียมตัวตกงานค่ะ
ฮัลโหลว่าไงคะปอน
ว่าทำไมคุณถึงสร้างแต่ปัญหาให้ผมไม่จบไม่สิ้นสักที คุณทำอะไรลงไปรู้ตัวไหม
ปอนพูดอะไรอ่ะว่าไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
ก็คนเล่นเก็บเงินคนที่มาขายของในโรงงานของเราไหนจะเรื่องพี่พรอีกเอาชื่อผมไปข่มขู่คนอื่นเนี่ย แบบนี้คุณทำไม่ถูกนะรู้ตัวไหม ยังไม่รวมเรื่องเก่าๆที่คุณสร้างขึ้นมาอีกนะ
ทำไม อีพี่พรเนี่ยมันไปฟ้องอะไรคุณเหรอ
เขาไม่ได้ฟ้องอะไรผมหรอก แต่พี่พรอ่ะเขาเป็นลูกน้องของเจ้านายที่เจ้านายส่งมาตรวจสอบความเรียบร้อยของแผนกเราตอนนี้คุณกับผมอ่ะเตรียมตัวกินแกลบได้เลย
เดี๋ยวอะไรนะ
เป็นจังไดล่ะ เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า คันหูโตว่าเฮ็ดผิดแล้วนะ ก็ฟ้าวกลับโตซะเด้อ เพื่อชีวิตสิได้ดีขึ้น
ว่า กูขอโทษเด้อ เอ้ยพร
อีปอบแม่
เอ้ยพร
โอ๊ย แม่งเว้ย